เสี้ยนไทยนะ เดี๋ยวปีหน้าอุ้มจะปลูกผักเสี้ยน <laughs> เราคุยนะคะ ปลูกไม่ได้กินเลยนะคะ
Ajde, Kola.
ทรงนี้อุ้มเก็บพันธุ์ไว้แล้วนะคะ เอ๊ะ ช่วงนี้เขาลดความอ้วน
ต่อมาผักช่วงเดือนตุลาคมนะคะ
คู่นี้เขารัก เอ้ย
เด็กอายุต่ำกว่า 17 ปีห้ามรับชม ก็คือปล่อยไปตามเวรตามกรรม
มือใส่ถุงมืออีกแล้ว เริ่มหนาวก็เริ่มใส่ถุงมือแล้วลูก ผักให้ลูกๆค่ะ มีสารพัดผัก มีผักชี มีใบบรอกโคลี แล้วก็มีโหระพาแมงลักนะคะ เด็กๆชอบมากค่ะ ได้ พอละ เข้าเมีย เข้าเมียอ่ะ <laughs> ตุกดิกตุกดิก ลาตี้ ลาตี้ใส่ถุงเท้าอีกแล้วละลูก เขารักกัน คู่นี้เขารัก เอ้ย <laughs> เด็กอายุต่ำกว่า 17 ปีห้ามรับชม นั่น อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ Serbia นะคะ ตอนดึกๆก็อยู่ที่ 10 องศา 11 องศานะคะ ทุกคนจ๋า ส่วนตอนกลางวันก็กำลังเย็นสบาย ค่ะ นี่มานี่หน่อย อาทิ เข้าเมีย เอาถุงมือมาเลย เอาถุงมือ ถุงมือ ใส่ถุงมืออีกแล้ว เริ่มหนาวก็เริ่มใส่ถุงมือแล้วลูก หืม หืม เฮ้ย เฮ้ย ผักในสวนมีอะไรบ้างช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มมาอัปเดตค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่คือมีแต่ต้นนะคะ สตรอเบอรี่คือช่วงประมาณเดือนนี้ค่ะ ตุลาคม เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาใหม่ค่ะ ทุกคน เราสามารถนะคะ การขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ง่ายนิดเดียว เราก็เด็ดนะคะ ตรงนี้ออกค่ะทุกคน แล้วก็นำตรงก้านนะคะ อ้าว ยังเอาฟุตบอลมาอีก ให้มามีมานี่มา ลาตี้ ลาตี้ กินเมียบาล กินเมียบาล Jawohl, braves Mädchen. อู้ เฮ้ย โน่นไปแล้ว เฮ้ย เย้ เย้ ลูกภาษานะ เราอะ เฮ้ย <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้ว เนี่ยค่ะ คือศัตรูพืชนั่นเห็นไหม เรามาต่อกันนะคะ ในการขยายพันธุ์กิ่งนะคะ หรือต้นของสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาบริเวณโคนค่ะ ที่มี รากอย่างนี้นะคะ กลบลงไปในดินแค่นี้เองค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะขึ้นแล้วปีหน้านะคะ เขาก็จะติดดอกออกผลเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็ได้เวลามาขยายพันธุ์แล้วค่ะ อันนี้ ผักของน้องต่ายเรานะคะ นะคะทุกคนคะสตรอเบอรี่เช่นกันนะคะ Swiss chard ค่ะทุกคน Swiss chard จะชอบอากาศช่วงเย็นๆตรงนี้ช่วงนี้มากๆเลยนะคะ ก้านอาจจะไม่ใหญ่มากเพราะว่าอุ้มไม่ได้แยกนะทุกคนค่ะ อุ้มก็คือปล่อยแบบตามเวรตามกรรมไปเลยเนาะ มีผักบุ้งค่ะ บางอันบางต้นนะคะ ยังเหลืออยู่ค่ะ อาจจะไม่สวยมากมายนะ แต่ว่า ปลูกประดับบารมีนะคะ อันนี้คือ ถั่วลันเตาค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้มปลูกเอาไว้ ช่วงเดือนตุลานะคะ ก็คือปลูกไว้กินยอดเขาค่ะ กับส้มตำอร่อยมากเลยนะคะ ทำอะไรกันอะ เกิดอีกแล้วนะ ต่อมาผักช่วงเดือนตุลาคมนะคะ อากาศเย็นแล้วก็จริง แต่ก็จะมีผักบางชนิดนะคะ ที่เขาชอบอากาศเย็นๆค่ะ อ้าว เคระเสียแล้ว คะน้าค่ะทุกคน อุ้มก็หว่านแบบคือมีเม็ดเยอะมากนะคะ อุ้มก็ปลูกแบบหว่านทิ้งไปเลยค่ะ เก็บแต่ต้นสวยๆกินนะคะ ต้นไหนไม่ค่อยงามเท่าไหร่เราก็ ให้น้องต่ายค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ผักชีก็ชอบอากาศเย็นนะคะ ออกดอกออกเม็ดแล้วแหละ อุ้มก็ ปลูกหว่านทิ้งไปอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน หว่านทิ้งนะคะ ให้น้องต่ายกินด้วยนะคะ ผักเสี้ยนค่ะ <laughs> อันนี้เม็ดไม่รู้ร่วงมาจากไหนนะคะ เป็นผักเสี้ยนไทยนะ เดี๋ยวปีหน้าอุ้มจะปลูกผักเสี้ยนให้เป็นแปลงเยอะๆไปเลยนะคะ นี่ จิกะอิมเร คนลงมานะคะ ผักเสี้ยน ยาโนเชตุกุชิ
Dobro. A ti sa trećama pričaš?
ยา Yes yeah เราคุยกับผักกับหญ้านะคะ คุณลุงแซวว่าเธอคุยกับผักกับหญ้าของเธอ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอานี้ไปให้เด็กๆดีกว่านะคะ ภาพเป็นอย่างนี้แหละลูก เอามา ออกมา อะไร สอดรู้สอดเห็นตลอดเวลาหมาตัวนี้ <laughs> อะไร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 ฮะ ฮะ ฮะ <laughs> อยากเข้านักนี่ อยากเข้าให้เข้าแล้วออกไม่ได้อีก <laughs> ต่อมา ก็เป็นเคลไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็มีพวกโหระพา โหระพาของปีนี้อุ้มไม่สวยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้กินอยู่ค่ะทุกคนได้กินนะ แล้วก็น้องต่ายก็ชอบมากนะคะ คือชอบโหระพามาก แล้วเขาก็จะชอบพวกเคลอย่างนี้ด้วยนะคะ เคลเนี่ยอุ้มเพิ่งลงนะคะ เพิ่งมาปลูกตอนเมื่อไม่กี่เดือนนะคะ เมื่อตอนต้นปีนะคะ ปลูกไม่ได้กินเลยนะคะ เด็ดไปหลายรอบ ทั้งคนทั้งน้องต่าย <laughs> ทั้ง ญาติมานะคะ พี่บีมาก็เด็ด ใครมาก็เด็ดนะคะ ทุกคน คือใบกรอบมากนะคะ กรอบมาก แล้วก็จะมีตรงนั้นนะคะ ก็จะมี โหระพาม่วงนะคะ ตรงนั้นเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ 2ต้น พริกไม่ติดดอกค่ะทุกคน ไม่ติดดอกไม่ติดผลนะคะ ก็คือน่าจะต้อง ก็คือปล่อยทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่าแดดน้อยพริกเขาก็ไม่ติดลูกแล้วค่ะ October แล้วนะคะ ตุลาแล้วก็เดี๋ยวหนาวมาแล้วค่ะทุกคน หนาวมาแล้วนะคะ ก็ กลับบ้านเก่าเนาะ กระเพราของเรา ตัวนี้คือทำพันธุ์นะคะ โอ้ยไม่เริ่มสุกแล้ว ในการเก็บพันธุ์กะเพรานะคะ เราจะมาลุ้นทุกวันค่ะทุกคน ลุ้นทุก2วันนะคะว่า เม็ดเขาเป็นสีน้ำตาลหรือยังนะคะ ถ้าสีน้ำตาลก็คืออุ้มก็จะเด็ดเอาไว้เลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะร่วงหมดเลยค่ะทุกคนจ๋าเนาะ ปีหน้าเอาใหม่ค่ะ พริกค่ะ โอ้ย สงสารมากเลยทุกคนค่ะ สงสารลูกมากเลยนะคะ สงสารน้องมากเลย กำลังติดนะทุกคนค่ะ กำลังติดพริกของเราปีนี้ เป็นพันธุ์ดูไบนะคะ มี FC บอกว่า <laughs> พริกพันธุ์ดูไบ ใช่ค่ะ คือดูไบอย่างเดียวเลยนะคะ มีแค่นี้ค่ะ เนี่ย เพิ่งกำลังติดนะทุกคนค่ะ มันไม่ได้แล้วแหละ ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหนาวมาแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้น้องตายไปเลยค่ะ สงสารเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าอากาศแบบอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ 10 องศาถึง 20 องศาเขาก็ไม่ตายอ่ะทุกคนค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวหิมะก็มานะคะ ติดลบเขาตายแน่นอนค่ะ มีสุกอยู่ 2-3 เม็ดนะคะ แล้วก็ นั่นเห็นไหม แล้วก็มัน นะคะทุกคนมัน บางเนี่ยค่ะ มันกำลังติดนะทุกคนจ๋า อุ้มก็โอ้ย ปีนี้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวประมาณสัก ธันวานะคะ อุ้มจะหว่านนะคะ เม็ดพริกแล้วค่ะทุกคน อุ้มจะเพาะพริกแล้วนะคะ เสียดายนะคะ มีอยู่ติดอยู่นิดนึง แต่แค่บางต้นนะคะ
A gdje je Lati?
ตีเหรอตี
A tu je. Ja vidi je. Leti, Lati.
ไม่แล้วค่ะ ไม่แล้ว โรตีเซแปน
Pusti ga neka ide tako. Tako, neka ide.
โคลาไหน
Ko se tamo kod papagaj?
ในเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ คุณลุงกับคุณป้าก็จะรื้อแปลงผักแล้วนะคะ เพื่อเตรียมฤดูกาลก็คือหมดฤดูกาลปลูกผักแต่เพียงเท่านี้เนาะ น่าจะอีกราวๆสัก10วันค่ะทุกคนกลางเดือนนี้นะคะ ก็จะไม่มีผักเลยนะคะ ก็คือเก็บแปลงผักเก็บสวนผักไปเลย แล้วก็ไปเตรียมแปลงผักอีกทีตอนราวๆเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนี้นะคะ ต่อไปน้องไก่ก็จะสามารถนะคะออกมาเดินนะคะ จิกเศษใบไม้เศษหญ้าที่หลงเหลือค่ะทุกคน คือช่วงนี้นะคะ ถ้าช่วงที่ยังมีผักอยู่ในสวนนะคะ คุณลุงกับคุณป้าก็จะขังน้องไก่ไว้นะคะ แต่ไม่ได้ขังแบบลืมเลยนะคะ น้องไก่ก็มีบริเวณให้เดินกว้างขวางพอสมควรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงฤดูกาลเพาะผักปลูกผักหมดแล้วเด็กๆนะคะ น้องไก่ก็จะได้เดินทั่วบริเวณสวนหลังบ้านเลยนะคะ ซึ่งมันกว้างมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอ๊ะ Hopla. Ne znam.
Dvoje.
Ne znam. หัวหาย อันนี้หล่น อันนี้ก็ได้อยู่นะ ทำน้ำซอสก็เอาอันแก่ๆ เอาไม่สวยไปทำนะคะ อันอย่างเงี้ยสวยๆเราก็ ทรงนี้อมเก็บพันธุ์ไว้แล้วนะคะ เป็นหยดน้ำค่ะทุกคน เอ๊ะ ดีมั้ง แน่ ไอ้ก็ได้เห็นไหมคะ <laughs> นี่ เอ๊ะ To je to.
แค่นี้พอแล้วค่ะ
<laughs> Kola, kola.
โคลา อันนี้ลูกสีชมพู แต่ว่าเราไม่เก็บนะคะ
เราจะเก็บมะเขือเทศไปทำน้ำซอสนะคะ ก็เป็นน้ำซอสสปาเกตตี้จ้าทุกคนค่ะ วันนี้เราจะทำลาซานญ่ากันเนาะ ดังนั้นมะเขือเทศนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบนะคะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการนะคะทำน้ำซอส ลาซานญ่าหรือน้ำซอส
One, three
ของสปาเกตตี้นะคะ คุณป้าก็บอกว่ามีพริกปาปริก้าไหมที่บ้าน
โอ้
อุ้มก็บอกว่า
โต
มีลูกน้อยๆนะคะปีนี้เมื่อ
แค่นี้พอนะคะ
พริกของอุ้มนะคะ ปาปริก้านะคะ รวมทั้งปาปริก้าไม่สวยเลยนะคะ ไม่ได้ผลผลิตเลยนะคะคุณป้าก็จะบอกประจำว่า
ตี เย้เด้
Ajde, Lati.
คุณลุงด้วยนะคะ ก็บอกว่า
Di ste?
มาเก็บเลย คือไม่ต้องบอกนะคะ รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็เก็บโลดประมาณนี้นะคะ
Di ste?
โอ้ <laughs> มีการแถมให้ด้วยหนึ่งลูก แถม ให้เก็บ ซูชินี่
Vi.
โอ้
Ako ti treba, onda koji,
ซุปเปอร์
pa da, za koji dan, kad hoćeš, dođi tu. Uzmi. Ima tu i tamo ima.
ซุปเปอร์ ไปคิดก่อน Sutra
Pa da, kad hoćeš onda.
โอเค
Aha.
ไปแล้ว
Kola, kola.
ไอเด้
Ajde, kola.
ใช้แรงงานสาว ลืมกล้อง
Jati, jati. Jati, jati. Ej, lapi. Lapi.
วันนี้เมนูของเราก็เป็นลาซานญ่าอีกแล้ว เป็นอาหารฝรั่งอีกแล้วค่ะทุกคน อุ้มต้องบอกว่าอุ้มถนัดอาหารฝรั่งค่ะ ถนัดอาหารไทยแต่ทำออกมาคืออาจจะมันไม่ได้เป็นไทยแท้อะทุกคน อุ้มก็กลัว FC บางคนบางท่านนะอาจจะแบบเฮ้ยอะไรทำกับข้าวไทยแบบไม่คืออะไรอย่างเงี้ย อุ้มก็เลยคิดว่า ดังนั้นนะคะ เราถนัดฝรั่งเราก็จะเน้นฝรั่ง แล้วก็สวจะเป็นคนที่แบบเน้นกินอาหารฝรั่งมากกว่าอาหารไทยก็อย่างว่าเนาะเขาเป็นพ่อบ้านเนาะเป็นฝรั่งอะเนาะ อาหารไทยก็มีบ้างนะคะ อย่างพวกผัดกะเพรา อย่างพวกแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวก็จะชอบนะคะ ชอบมากอยู่นะคะทุกคนค่ะ แต่อุ้มก็คือไม่ค่อยได้ทำกับข้าว พูดตรงๆนะคะ ช่วงนี้แบบว่ามีความขี้เกียจนิดนึงนะคะ พ่อบ้านก็คือว่าเอายังไงก็ได้อาหารฝรั่งก็ได้เอาแบบง่ายๆที่หาส่วนประกอบนะคะ หาองค์ประกอบได้แบบง่ายสะดวกไม่ต้องไปหามากมายไกลนะคะ อุ้มก็อ่ะอย่างนั้นก็ ตามนี้แหละค่ะ ลาซานญ่า พิซซ่า แล้วก็จะมีสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็จะเป็นแนวนี้เลยนะคะ คือทำอาหารฝรั่ง 7-8 อย่างที่พ่อบ้านชอบนะคะ แล้วก็มีอาหารไทย 4-5 อย่างที่พ่อบ้านกินได้ ก็คือจะมีทำกินแค่นั้นเองนะคะ ครอบครัวเราไม่แบบสรรหานู่นนี่นั่นนะคะ อย่างอุ้มอยากกินลาบหมูอะไรอย่างเงี้ย พอ ผัว <laughs> สวนะคะ ก็กินได้นะคะ ลาบนะคะ แต่ถ้าใส่พวกใบเครื่องเทศต่างๆนะคะ เยอะเกินไปนะทุกคน สวก็จะบอกว่าชุนเธอใส่ให้นิดเดียวได้ไหม นั่นแหละ มันก็มีปัญหาอีกแหละทุกคน เราก็เลยทำให้เรานะคะ ขี้เกียจในการทำกับข้าวไทยด้วยนะคะ ซอสของเรานะคะก็มีโหระพาฝรั่งค่ะทุกคน แล้วก็มีอันนี้คือออริกาโนนะคะ เป็นเครื่องเทศของฝรั่งของอิตาเลียนนะคะ คือมีขายทุกที่แหละ อุ้มเคยเห็นมีขายตามฟู้ดแลนด์บิ๊กซีด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นนะ ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ คืออุ้มมีติดบ้านอยู่แล้วทุกคน อุ้มก็เลยอาศัย ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำมะเขือเทศค่ะทุกคน เพิ่มความเข้มข้นให้เฉยๆนะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ทำแบบง่ายๆที่สุดเนาะ ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยลาซานญ่ายุ่งยากมาก แผ่นแป้งลาซานญ่าก็โคตรแพงเลยใช่ไหมคะทุกคน ก็ทำเองเหมือนอุ้มก็ทำเองนะคะ โดยใช้แป้ง 250 กรัมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่1ฟองนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะทุกคน นวดๆๆๆเสร็จแล้วก็พักแป้งนะคะ แรปไว้ พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ นี่เลยซอสของเราก็จะได้รูปลักษณะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้หลังจากที่เราให้เขา cooking ไปประมาณ 45-50 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแผ่นแป้งเมื่อกี้อะที่เราเตรียมไว้ทุกคนเอามารีดๆๆถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่มีไอ้เครื่องอย่างนี้เลยทำยังไงนะคะ ก็ไอ้ที่รีดขนมอะทุกคนค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นอ้อนึกออกแล้วค่ะไม้รีดแป้งใช่ไหมคะทุกคนซื้อมีขายทั่วไปนะคะตามอินเทอร์เน็ตเนาะก็มีติดบ้านไว้นิดนึงก็ไม่เสียหายค่ะทุกคนไม่ต้องการกินข้าวเนาะมีก็ดีไงคะไม่มีก็ก็ต้องเวลาจะใช้มันก็อ้าวรู้อย่างงี้ฉันซื้อดีกว่ามันจะเป็นอย่างงี้นะคะดังนั้นซื้อเป็นโลดค่ะอันละ 40-50 บาทเองนะคะทุกคนค่ะเนาะ วันนี้พ่อบ้านจะกลับมาทานข้าวด้วยกันนะคะไม่ต้องกินข้าวคนเดียวแล้วค่ะวันนี้นะคะทุกคนค่ะพ่อบ้านส่วนมากนะคะช่วงนี้จะไปหมกมุ่นกับอยู่ที่บ้านหลังใหม่ค่ะทุกคนมี FC บอกว่าบางคนนะคะบอกว่าโฮ้ย 1.5 ล้านเนี่ยแพงมากเลยนะอะไรเงี้ยนะบาง FC บางท่านก็บอกว่ามันไม่ได้แพงเลยถ้าแบบดูจาก พื้นที่นะคะบริเวณบ้านแล้วก็สภาพบ้านต่างๆ 1.5 ล้านก็ถือว่าโอเคนู่นนี่นั่นค่ะแล้วแต่คนมองทุกคนค่ะอุ้มก็บอกไม่ถูกบอกไม่ได้นะคะว่ามันถูกหรือมันแพงนะคะแต่สำหรับอุ้มก็คืออาจจะแอบแพงนิดนึงนะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบยังไงซา Serbia มันก็ยังอยู่ในโซนของยุโรปค่ะทุกคนเนาะ ร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเอาเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ 45 50 45 ประมาณเนี้ยค่ะทุกคนถ้าอบนานเกินไปนะคะ น้ำซอสมันก็จะแห้งเนาะก็จะทำให้แบบทานแล้วแข็งๆนะคะพ่อบ้านแกจะชอบแบบมีเป็นซอสมีเป็นครีมๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าสวนะคะ จะได้ไม่ต้องเคี้ยวเยอะค่ะทุกคนค่ะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งครึ่งหนึ่งไปฝากนะคะ ไปให้ลุงกับป้านะคะอุตส่าห์เอาไข่เข้ามาเอามะเขือเทศเข้ามาด้วยนะคะอุ้มก็ถามลุงกับป้าว่าฉันจะทำลาซานญ่าพวกเธอสนใจไหมคะแกก็บอกว่าโอเคสนใจค่ะสนใจอุ้มก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันเอามาให้นะคะก็นี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนนะคะไปอัปเดตบ้านหลังนู้นนะคะเพราะว่าช่างเขาจะมาตัดต้นไม้ด้วยนะคะตัดกี่ต้นอะไรยังไงนะคะเขาเหมาราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็เอาไม้ไปทำอะไรยังไงเดี๋ยวอุ้มมาอัปเดตนะคะพรุ่งนี้ละกันเนาะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้โอเคค่ะมาค่ะทุกคนมาทานลาซานญ่านะคะอาหารมื้อเที่ยงกับพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ